Start.
Now start at unit 67.
67.
67.
A
A button, some water,
Some water.
countable and uncountable one ก็คือว่า ขวดหรือว่า
นามนับได้และนามนับไม่ได้
น้ำ เป็นนามที่นับได้ countable กับ uncountable ก็คือ นับได้กับนับไม่ได้ เขาดาวก็คือ นับลงไปนับถอยหลัง เขาอัพ
ศัพท์นี้ในดิกมันไม่มีนะ
นับเดินหน้า countable กับ uncount เขา
ศัพท์ในดิกไม่มีนะ มันมีแต่เขาเฉยแต่ว่า table ไม่มี
countable uncountable ก็คือนับได้นับไม่ได้ A noun can be countable or uncountable ก็คือมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง ทั้งนับได้แล้วก็นับไม่ได้ Countable noun for example ก็คือสำหรับตัวอย่าง a car, a man, a button, a house, a key, an idea, an accident.
คือลักษณะนับก็คือมันเป็นจำนวนมั้งเป็นจำนวนที่ระบุพอระบุได้ แต่ถ้าระบุข้างในมันก็คงไม่ได้ แต่นับเป็นกลุ่มๆเป็นตัวรวมมันพอได้
นับเป็นรวมๆพอได้ อันนี้ก็ศัพท์มันนี้ก็ศัพท์ง่ายทั้งนั้นก็ไม่ต้องแปล You can use one, two, three, etc. ก็คุณสามารถใช้1 2 3 เป็นต้นได้ Countable noun ก็คือนามที่นับได้ You can count them ก็คือคุณสามารถที่จะนับพวกเขาได้ One bottle ก็คือ1ขวด two bottles 2ขวด three men ก็คือ3คน four houses ก็คือ4บ้าน Countable noun can be singular ก็คือว่า นามที่นับได้เนี่ย ก็เป็น เอกวจนะ เท่ากับ one or plural ก็คือ หรือว่าพหุวจนะ two or more เป็น2หรือ3อย่าง singular plural ทั้งเอกวจนะพหุวจนะก็แสดงให้ดูว่า a car, the car, my car, etc. ถ้าเป็นพหุวจนะก็เป็น cars, two cars, the cars, some cars, many cars, etc. อันนี้ก็
ไอ the กับ a มันต่างกันตรงไหน
The กับ a the ตัว
มันก็เป็น article เหมือนกันแต่ว่ามันใช้แบบไหน
the มาเดี๋ยวจะมีข้างหน้าไอ้ the นี่มันเป็นตัวที่
นับได้ทั้งนับได้และนับไม่ได้นะ
มัน the มันก็คือชัดเจนลงไปว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไร ถ้าเป็น a ก็1 2 3 4มันจะเป็นตัวไหนก็ได้
ระบุว่าเฉพาะคนนั้น
ระบุสิ่งที่
แต่ a บอกแค่ว่าจำนวนน้อยๆ
ตัวนี้ก็คือว่า1 2 3 4ไม่แน่ว่าจะเป็นตัวไหน ถ้าเป็น the ต้องเป็นตัวนั้นแน่นอนมีอยู่ตัวเดียว อันนี้ก็เรียก the อันนี้ ruler car, two car, the car, some cars, many cars, etc.
ก็เป็นรู้ระบุวจนะก็ I've got a car ฉันได้รถ A new cars are very expensive รถใหม่
ฉันมีรถคันใหม่ New cars are very expensive.
หลายคัน พวกรถใหม่นี่มันก็แพงมาก
รถใหม่ๆ
There aren't many cars in the car park ที่นั่นมันมีรถหลายคันเลยอยู่ที่
There also many cars in
จอดอยู่ในสวน
car park.
You can't use the singular
ตัวนี้มันน่าจะแปลว่าในโรงรถเปล่า
คุณ
Car park
car park ก็ลงรถ car park นะ
ลานจอด รถ
car park ที่จอดรถใช่ไหม ที่จอดรถ car park You cannot use the singular car, bottle, key etc. alone. You need a an ก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้เอกวจนะว่า car, bottle, key เป็นต้น alone โดดโดด you need a an ก็คือคุณจะต้องใช้
โดดเดี่ยว
article ที่เป็น a ที่เป็น an มา
คุณจะใช้ศัพท์ที่มันเป็นเอกพจน์เดี่ยวๆ
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ต้องมี
ต้องมีคำนำหน้า
article a an ตัวนี้ the พวกนี้ we can't get into the house without a key. Not without key ก็คือพวกเรา ไม่สามารถ
เข้าไป
เข้าไปในบ้านโดยปราศจากกุญแจ Not without key
แจไม่มีพวก
Uncountable noun ก็คือว่า นามที่นับไม่ได้ For example ก็คือนับไม่ได้ ตัวอย่างก็คือ water and rice, salt, plastic, money, music, tennis พวกนี้ก็เป็น uncountable noun ก็คือนับไม่ได้ Water, salt, money, music
ตัวของมันเองนับไม่ได้ เฉพาะตัวมันเอง
ตัวของมันเอง แต่ก็สามารถทำให้
นับโดยปริมาณได้อยู่
นับได้โดยเติมขวด โดยเติมแก้ว โดยเติม
ให้เป็นปริมาณเข้าไป
ภาชนะลงไปรองรับมัน มันก็จะนับได้ You can say one two three etc. คุณไม่สามารถที่จะพูดหนึ่งสองสามสำหรับพวกมันได้ These things สำหรับสิ่งเหล่านี้ one water, two
พลาสติกนี่ที่เขาบอกว่านับไม่ได้เพราะอะไร
music พลาสติกก็คือ
เพราะเป็นสารผสมหรือยังไง
เป็นส่วนผสมสสารของมันนะนับไม่ได้
อันนี้ก็พูดถึงสสารใช่ไหม
เป็นคล้ายๆ air
พูดถึงสสารไม่ได้พูดถึงรูปร่างตัวมั้น
air ถาเป็น bottle พลาสติกอันนี้ก็นับได้ ก็แล้วแต่กรณีไป Uncountable noun has only one form ก็คือว่า นามที่นับไม่ได้เนี่ยก็มีรูปแบบอย่างเดียว
เทนนิ ส
มีรูปมีฟอร์มอย่างเดียว
ลูก เทนนิสนี่ก็นับไม่ได้
ก็คือเป็นเทนนิสเป็น
ผลิตผล ส่วนผสม
ส่วนผสมสสารของมันนะ Money, the money, my money, some money, much money etc. Money ก็เป็นพหุวจนะ The money, my money, some money, much money ก็ I've got some money ก็ there is Isn't much money in the box.
อย่างนี้ลูกมะม่วงนับได้ไหมเนี่ย
ก็มะม่วงก็นับได้ There isn't much money in the box. ในกล่องมันก็มีเงินไม่มากนัก Money isn't everything เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง Money isn't everything. You can't use an นะคุณไม่สามารถใช้ a แล้วก็ an บวก uncountable noun ก็คือนามที่นับไม่ได้ ใช้ร่วมกันไม่ได้จะไปใช้ว่า a money a music a water ไม่ได้ But you can say a piece of เติม piece มา piece of a bottle of
เราสามารถพูดเป็นกลุ่มเป็นคำเป็นก้อน
ก็ เติมตัว
A piece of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  bottle of
วิเศษณะมัน ออกมา เพื่อที่จะ เติม article ลงไปได้ a piece ก็เป็น ชิ้นเป็นส่วนเป็นอัน a bottle ก็เป็นขวดก็เติม a เติม an ลงไปได้ of etc uncountable noun ก็บวก uncountable noun ลงไปด้วยได้ a bottle
Basic
of water, a piece of cheese, a bowl of rice, a carton of milk,
น้ำ 10 ขวด
a bottle of perfume. Perfume นี่อะไรนะ Perfume, bottle of perfume.
เนยใสเนยแข็ง
Perfume นะ
น้ำหอมน้ำหอม
น้ำหอมนะ perfume น้ำหอม
Perfume perfume
Perfume นี่ก็ a cup of coffee, a cup of coffee ก็เป็น
Perfume
a bar of chocolate, a piece of music, a game of tennis.
ฟังดูบางทีมันออกเสียงว่าเฟิร์มอูม
Perfume, perfume นะ perfume
ผมจะไปฟังมันออกว่าเฟิร์มอูม
ตัวนี้ perfume นะ perfume น้ำหอมมานะ perfume
Perfume
perfume นะ perfume นะ perfume น้ำหอม
Perfume
ก็จำให้มันได้เขียนให้มันถูก perfume
Piece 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 of
P F U M E นะ
game of
F U M E ตัวนี้ก็ R N unit ที่ 65 countable บวก
A bowl
uncountable unit ที่
a bowl a bowl of porridge
68 ก็ อาจจะมีปรากฏให้ดู
ข้าวในชาม
อันนี้ก็ศัพท์ after we start unit 68
นี่ไข่ทำไมมันนับไม่ได้
68 ตัวไหน หน้าไหน
ไข่ทำไมเป็นนามนับไม่ได้
ใครอ่ะ egg อ่ะ egg
อืม
egg นี่ก็ซื้อ every ร้อย an อันนี้ได้ เขาให้เขียน article R A แล้วก็ an ได้ if necessary จะเป็น
เหรอ
a cake, some cake, some cakes countable uncountable 2ก็คือ two a cake, some cake, some cakes.
ไข่ทำไมเขาต้องมาใส่กระบอกไว้อย่างเงี้ย
อันนี้ก็
จุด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 ไว้
unit 68นะ 68 นี่ก็เป็น A an a an and some เป็น a เป็น an เป็น some a an แล้วก็ some a an ก็คือเป็น
พูดง่ายว่า ของที่เป็นส่วนผสมนี้ถ้าว่าโดยลักษณะมาแล้วคือนับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นนับจำนวนของกลุ่มที่มันผสมมาเสร็จแล้วนะพอได้
พอได้พอได้A singular countable noun cow car apple shawl etc. Singular เอกวจนะ countable noun นามที่เป็น สามารถนับได้เป็นเอกวจนะ cow apple แล้วก็รองเท้านี่ก็ เป็นต้น I need a new car ฉันอยากได้รถใหม่ Would you like an apple ก็คือว่า คุณชอบแอปเปิลไหม Some ก็คือ some นี่เป็น plural countable noun ก็คือเป็น พวกนามที่นับได้พหุวจนะ cars apples shoes เป็นต้นนะ I need some new shoes ฉันต้องการ รองเท้าใหม่ สองสามคู่ Would you like some apples ก็คือว่า คุณชอบ แอปเปิล แอปเปิล เหล่านี้ คุณชอบแอปเปิลบ้างไหมนั่นเอง Some บวก uncountable noun ก็คือว่า some นี่ก็จะเป็น uncountable noun นามที่นับไม่ได้ water money music เป็นต้น อันนี้ I need some water ฉันต้องการ น้ำ ฉันต้องการน้ำบ้าง Would you like some cheese คุณชอบชีส หรือเปล่า Would you like a piece of cheese
You are a piece of
ก็คือ ว่า ถ้าคุณชอบ ชิ้น ของชีสหรือเปล่า
ชีสชีสเนย
ชีส
แข็งสักก้อนไหม
อันนี้ก็ชีสก็เรียกชีสนะ some apple some apple some cheese or a piece of cheese ก็คือว่า ก้อนของเนยแข็งอะนะ a piece of cheese cheese นะ เรียกชีสอันนี้ก็ compare ก็คือเปรียบเทียบ a and some a แล้วก็ some เปรียบเทียบกัน Nicole bought a hat, some shawl and some perfume ก็คือว่านิโคนี่ก็ซื้อ หมวกรองเท้าแล้วก็น้ำหอม I read a newspaper, made some phone call and listened to some music. ฉันอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ คุยโทรศัพท์และฟัง เพลงบ้าง Many nouns are sometimes uncountable and sometimes countable and sometimes uncountable. นามหลายๆตัวบางครั้งมันก็นับได้บางครั้งมันก็
ตัวนี้ แปลประโยคนี้ใหม่เนี่ย made some phone call.
นับไม่ได้ Made some phone call and listen to some music ฉันอ่าน หนังสือพิมพ์แล้วก็ คุยโทรศัพท์นะ คุยโทรศัพท์แล้วก็ฟัง music บ้าง อันนี้ก็
ตัวนี้มันเป็นประโยคกรรมไม่ใช่เหรอ
ตัวไหนคอเนี่ย
แม่ made some phone call ไม่ใช่กรรมเหรอ
Made make made made ใช่ไหม made เป็น อันนี้ก็เป็น past tense
แบบ past เปล่า
เป็น past tense นะเป็น simple ธรรมดานะ
made made เปล่ามีทั้งสองทั้งสามมั้ง
Made ตอนนี้ก็เป็น past tense ธรรมดานะ
พ่อจะใครฟังอ่ะทีนี้ใครจะฟังอ่ะ
list relate อันนี้ก็
ฉันเหรอ
ฉันเนี่ยได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ได้โทรศัพท์แล้วก็ได้ฟัง music ก็จะเล่าให้ฟังนะได้ฟัง music บ้าง อันนี้ก็ some phone call some music ตัว made ตัว list ตัว listen ตัวนี้ก็เป็น past tense simple past simple tense. Many nouns are sometimes countable and sometimes uncountable. For example ก็คือนามหลายๆตัวบางเวลามันก็นับได้บางเวลามันก็นับไม่ได้ สำหรับตัวอย่าง ก็คือทำให้มันนับได้ A cake, some cakes, some cake or a piece of cake, a chicken, some chicken, some chicken or a piece of chicken อันนี้ก็ ทำให้มันนับได้นับไม่ได้ก็
เค้กชิ้นเดียว เค้กหลายชิ้น
เค้กหลายชิ้นเค้กบางชิ้นแล้วก็ ชิ้นของเค้กนะชิ้นของเค้ก chicken, some chickens อันนี้ก็ได้ว่า ไก่ไก่ไก่นะมีรูปภาพ Compare a paper ก็คือว่า เปรียบเทียบ paper คือกระดาษ
เค้กและหลายชิ้น
a newspaper and some paper ก็คือว่าแล้วก็เป็นพหุวจนะก็เป็น some paper, some paper ก็เป็น a paper กับ some paper อันนี้ก็ I want something to read. I'm going to buy a paper ก็คือฉันต้องการ อ่านบางอย่างฉันก็ ไปซื้อหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ a paper. But I want to make a shopping list. I need some paper, a piece of paper, not a paper ก็คือว่า ฉันต้องการที่จะ ช้อปปิ้งนะ
ทำรายการช้อปปิ้ง
ทำรายการช้อปปิ้งฉันจึงต้องการกระดาษบ้าง แล้วหรือว่า a piece of paper ก็คือว่า กระดาษหลายๆชิ้นนะสองสามชิ้น a piece of paper แล้วก็ not a paper จะใช้ a paper ไม่ได้เพราะว่า paper นี่ก็เป็น
ฉันต้องการอ่านอะไรสักอย่าง
uncountable
ฉัน
นะ
อยากจะไปซื้อกระดาษ
Be careful with
ทำไมมันไม่ใช้ว่าหนังสือพิมพ์เลยวะ
paper ก็มันคงเข้าใจอะนะเขาคงเข้าใจว่า paper ก็คือ newspaper
มันก็คงจะหมายถึง
newspaper
คงเป็นหนังสือนั่นแหละ
Be careful with ก็คือต้องระวังเวลาใช้กับ with advice อันนี้ bread furniture hair and information information ก็ข้อมูลนะ bread นี่ก็เป็นพวกข้าวขนมปังขนมปัง News weather New ข่าว weather ก็อากาศ work การงาน ก็ These nouns are usually uncountable ก็คือนาม เหล่านี้นะโดยมากก็มันนับไม่ได้ so you can't say a an the นะคุณไม่สามารถที่จะพูดตัว article a an ไว้ข้างหน้าได้ bread and advice and they cannot be plural ก็คือว่า bread advice ในตัวนี้
อย่างแรกก็เติม
มันไม่สามารถเป็นพหุวจนะ
s ไม่ได้ด้วย
มันไม่สามารถเป็นพหุวจนะ advice เป็นพหุวจนะก็ไม่ได้ furnitures
เขาก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมถึงเป็นไม่ได้
ที่มันเป็นพหุวจนะไม่ได้ใช่ไหม เขาไม่บอกเหตุผลไว้นี่ก็ต้อง ไปเรื่อยๆมันอาจจะเจอบางเล่มที่บอกไว้นะ
บอกอย่างบางอย่างก็
เนี่ยมันยาก
อย่างปลาใช่ไหมอย่างปลาใช่ไหม ปลานี่ก็ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมก็ใช้เป็นพหุอย่างเดียว
ก็มัน
กับแกะกับแพะอะไรชีฟใช่ไหมชีฟ
ใน ตอนนี้ก็ Can I talk to you? I need some advice. ฉันสามารถคุยกับคุณได้ไหมฉันต้องการคำแนะนำบางอย่าง
อันนี้คงจะหมายถึงภาพรวมเฉยๆมั้ง
Advice ก็คือคำแนะนำ
ภาพรวมก็คงแค่มีหนึ่งใช่ไหม
some advice ตัวนี้ก็
หรือว่าผมว่ามันมีสองเหมือนกัน
อันนี้ต้องการ uncountable ก็คือว่าโดยมาก usually uncountable ก็คือโดยมากก็เป็นนามที่นับไม่ได้ Advice เป็น advisor some advice advice คำแนะนำ
ข้อคิดเห็นการรายงาน
บางอย่าง
เสนอข่าว
ก็ I am going to buy some bread not a bread.
advice advice
Bread ก็คือว่าฉันกำลังไปซื้อขนมปัง สองสามชิ้น They've got some very nice furniture in their house, not furnitures. Furniture ก็เป็น uncountable ก็ไม่บ่งวจนะ เวลาใช้ก็ โดยมากก็ไม่มี article นำหน้า ก็ in their house
มันดูน้อยเกินไปหรือเปล่าขนมชิ้นเดียวเนี่ยขนมปังชิ้นเดียว
ขนมปังสองสามชิ้นนะ
ก็เลยไม่อยากนับ
Some มี some. Sylvia has got very long hair, not has. Hair ก็เป็น
พวกนี้ก็คงจะใช้
uncountable
some ได้แต่คงจะใช้ a ใช้ a
ใช้ article ไม่ได้
ไม่ได้ ใช้ a ใช้ an อะไรไม่ ได้
Sylvia has got very long hair ก็คือซินเวียก็ไว้ผมยาว
พออนุมานพอประมาณได้ว่า
มากเลย It's like some information about hotel in London, not informations.
ฉัน ชอบข้อมูลบางอย่างสำหรับโรงแรมในกรุงลอนดอน
ฉันต้องการ
ในกรุงลอนดอนก็ not information ไม่ต้องเติม s ที่ tion นะ tion ก็เป็น
ส่วน
uncountable ก
คือ 1 2 3 4 5 6 7 7คำนี้
็
ฉันไม่เติม an และก็ห้ามเติม s นะ
จำไว้ มันไม่เติม s ก็ในตัวของมันก็คล้ายๆเป็นพหุวจนะอยู่ในตัวเหมือนกันนะ
ความหมายก็คือมันเหมือนเป็นคำกลางๆอ่ะ ไม่ฝักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
Listen listen I've just had some good news not a good news ก็คือฟังฉัน
New
ได้รับข่าวดีบางอย่างมาเพิ่งได้รับข่าวดีบางอย่างมา not a good news ต้องเป็น some good news news some good news
จะ ตัวนี้ถ้าแปลเดี่ยวๆแปลว่าอะไร
นะ
ถูกต้องยุติธรรม
จะ
ถ้าแปลรวมกันเป็นอะไร
just จะนะ
จะเลย
ฉันเพิ่งจะเพิ่งฉันเพิ่งได้รับข่าวดี มา
ก็เป็นบุพบทเหรอ
ก็คล้ายเป็น just must เป็น may might เป็น shall เป็น shall เนี่ยเป็น will เป็น shall อ่ะ
มันไม่มีกลุ่มนะมันไม่มีกลุ่มนะ
Just คล้ายๆบางครั้งก็เป็นบังคับก็มีคุณจะต้องทำเนี่ย you just you must พวกนี้มันจะต้อง
เหมือนจัดไฟก็มีนะจัดไฟ
คล้ายๆคล้ายมีแล้วแต่ บริบทในที่นั้นๆเนี่ยแล้วกัน It's nice weather today not a nice weather วันนี้อากาศมันดีมากเลย Not a nice weather เราก็เติม article a ไม่ได้ Do you like your job? Yes, but it's hard work not a hard work คุณชอบงานของคุณไหมใช่ แต่ว่ามันเป็นงานที่หนัก not a hard work เติม article เติม a เติม an เติม the มาไม่ได้ทั้งหลายทั้งสิ้น We say a job but not a work เวลาพูด job ก็ต้องเติม article มาได้ I've got a new job not a new job นะ not a new job
ก็ต้องใส่
got a new job ก็คุณ
คือ job เนี่ยเติมได้
ได้รับงานใหม่ job เติมได้แต่ work เติมไม่ได้
เว้นไว้แต่
work เติมไม่ได้งานเหมือนกัน
นำไปเป็นประธาน
ก็ดู
เวลาเห็นเป็นประธานไม่เห็นมันเติมอะนะ
เวลา a job a job
ที่เป็นประโยคคำถามเนี่ยที่ผ่านมา
เวลาเป็นชื่อคน อะไรหมดนี้ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นเติมเหมือนกันนะ
เนี่ย
อันนี้ก็
What's your job เนี่ยงานของคุณคืออะไรก็ไม่เห็นเติมนะ
unit
What's your job
What your job ไม่เติมใช่ไหม ก็
What's your job?
อยู่ ใน คำนั้นๆบริบทนั้นๆนะก็ job บางครั้ง the บางทีก็เติมมาเหมือนกัน the ก็ในลักษณะที่มันบ่งชี้ว่าต้องเป็นสิ่งนั้นจริงๆแต่สำหรับ unit 68 finish the exercise ก็ศัพท์ก็ไม่ยากหรอกศัพท์ง่ายๆเอาไปหัดเขียนให้มันเคยมือก็